ผมมาอัปเดตฟิกนะฮะ ต้นนี้นะครับผมอายุได้1โทษทีครับ130วันเนาะโอเค130วัน นี้เราก็มาเก็บผลด้วยนะครับ ผลจะออกแล้วคือลูกเขาจะใหญ่ขึ้นนะ คือนี่เป็นออกชุด2แล้วนะครับผม นะฮะชุดแรกก็อยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยครับ เนี่ยออก ถ้าใครได้ดูคลิปอะครับ ก็จะเห็นผมอัปเดตเรื่อยๆเนาะ นะครับ แล้วก็จะมีกิ่งเสียบด้วย ตอนเนี้ย ด้วยว่าตอนนี้แล้งมากนะครับ ตอนนี้มันเดือนเมษาวันที่20นะครับ เนี่ยที่ผมเคยเสียบไว้เนี่ย มีใบเนี่ยใบร่วงหมดเลยนะฮะ เพราะมันแล้งมากนะครับ นะฮะ แต่ก็ไม่ตายแล้วครับผม แต่ว่า ความอุดมสมบูรณ์ไม่มี ทำเกษตรต้องมีน้ำนะครับ นี่ผมเก็บแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า รสชาติจะเป็นไงบ้างนะฮะ มียางออกมาด้วย ครับเอามาชิมกัน ชุด2เนี่ยรสชาติจะดีขึ้นนะครับ ชุดแรกเนี่ยรสชาติจะไม่ค่อย อร่อยเท่าไหร่นะฮะ ฟิกเนี่ยเขาจะหอมนะครับ ใบไปทำชาได้ นะครับ ต้องห่อนะฮะ ไม่ห่อเนี่ยมดไปทานหมด นะครับ นี่คือสีผิวออกแดงแบบว่าเหมียวเลยนะ ผมบิไส้ข้างในนะฮะ ไส้ข้างในก็จะฉ่ำๆแบบแยมอย่างนี้เลยนะครับ สีเห็นไหมข้างในจะมีแบบ texture คือเม็ดกัดไปแล้วจะกรุบกรุบกรุบนะครับ มีความหอมผมดมก่อน หอมเหมือนแบบ กลิ่นดอกไม้เนาะ นะฮะ อันนี้สายพันธุ์อิลักกี้นะครับผม ลองชิมดูนะครับ อร่อยมากเลยฮะ พริกเนี่ยยิ่งแรงยิ่งอร่อยนะ จะหวานจัดนะครับ คือหวานเข้มข้น ก็คือรสชาติจะดีกว่า ชุดแรกนะครับ อร่อยฮะ ถามว่าหวานขนาดไหน ผมจะเทียบกับอะไรดี อ่ะ ประมาณมะละกอแล้วกันนะครับ อันนี้อีลักกี้นะ แต่บางสายพันธุ์เขาก็ จะหวานจัดมากเลยนะฟิกเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ผมว่า เป็นสายพันธุ์แบบ พื้นๆมากเลยนะฮะ อ่ะเอามาชิมลูกอันนี้ แก่จนเหี่ยวแล้วนะครับ น่าจะหวานกว่า หวานกว่าจริงๆเพื่อน หวานแบบ หวานเลยอ่ะ อันนี้หวานแบบ หวานคล้ายๆแบบออกลูกเกดเลยนะฮะ แต่ไม่เท่าลูกเกดนะ แต่หวานแบบใกล้ลูกเกดหวานๆเลยแหละ เพื่อนดู ฉ่ำมากนะฮะ เป็นติด1 ใน 10ของโลกนะครับ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ย เวลาเขาใครรบชนะเนี่ย เขาจะมีผลฟิกเนี่ย เอาไว้ภูมิทูลเน็ตนะครับ ทูลกำเนิดนะฮะในฝั่งยุโรปนะครับผม อร่อยเลยฮะ ผมให้ดูผลที่แบบว่า ผลนี้จะยังไม่สุกนะก็คือ ยังไม่สุกเต็มที่แหละดูมันเป็นไง นี่นะ อันนี้มันก็จะไม่ จะแทบจะไม่หวานแล้วครับผมแต่ถามกินได้ไหมกินได้แต่มันจะไม่ค่อยอร่อยนะฮะ จะไม่หวานมากผมลองชิมนะฮะ ก็ยังอร่อยอยู่นะหวานน้อยลง นะครับ กินได้ พอชุด2ชุด3มันเริ่มอร่อย นะครับ โอเค ไว้ผมมาอัปเดตให้ชมใหม่นะครับสวัสดีครับ